สวัสดีค่ะ ลือมาอีกแล้ว เจนนี่ BLACKPINK เตรียมรับบทซูเปอร์ฮีโร่ Marvel ลูน่าสโนว์ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสถูกพูดถึงอย่างรวดเร็วค่ะสำหรับข่าวลือว่าเจนนี่แห่งวง BLACKPINK ได้เตรียมที่จะรับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ค่าย Marvel ที่ชื่อว่า Luna Snow ในโปรเจกต์ร่วมทีมซูเปอร์ฮีโร่เชื้อสายเอเชีย Agents of Atlas ค่ะ โดยเป็นข่าวลือมาจากสำนักข่าวชื่อดังของ Dispatch สำหรับตัวละครของเธอนั้นมีชื่อจริงว่าโซฮีเป็นเด็กสาวที่ก้าวเข้าสู่วงการ K-pop และได้กลายเป็นศิลปินดัง แต่ในชีวิตอีกด้านหนึ่งของเธอออกช่วยเหลือชีวิตคนด้วยการใช้พลังน้ำแข็งในชื่อว่าลูน่าสโนว์การได้พลังของเธอนั้นมาจากที่เธอถูกกลุ่มองค์กร เอ ไอ เอ็ม องค์กรลับที่ตั้งใจมาขโมยเทคโนโลยีของ Star แล้วได้จับเธอขังไว้ในห้องทดลองเยือกแข็งค่ะ และทำให้เธอได้รับพลังวิเศษสามารถสร้างและควบคุมน้ำแข็งได้เธอสามารถเคลื่อนที่เหนือน้ำด้วยการทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง เธอยังมีหลังทำลายและพลังฟื้นฟูอีกด้วย อย่างไรก็ตามข่าวการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเจนนี่ก็ไม่มีการคอนเฟิร์มใดๆนะคะ และไม่รู้ว่าจะมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามเรามาคอยติดตามกันดูอีกทีค่ะ ส่วนด้านทางการแสดงของเจนนี่ในตอนนี้ที่กำลังมีผลงานร่วมกับในซีรีส์ฮอลลีวูดสุดอื้อฉาวเรื่อง The Idol เพื่อนๆก็มาคอยติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ